เธอแค่ให้อาหารเด็กใบ้คนหนึ่งทุกวัน แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดา จนเช้าวันหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ทหารลงจอดหน้าร้านเธอ และทุกอย่างที่เธอรู้จักก็เริ่มพังทลายลงทีละนิด เด็กชายไม่เดินเข้ามาในร้านอาหารเก่าๆทุกเช้า รองเท้าของเขาเปื้อนโคลน เสื้อผ้าขาดเป็นรู ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่มีเพียงคนเดียวที่ใส่ใจ แอนนา เด็กเสิร์ฟวัยสามสิบที่ทำงานที่ร้านนี้มาตลอดชีวิต เธอสังเกตว่าเขามานั่งที่โต๊ะเดิมเสมอ มุมซ้ายสุดใกล้หน้าต่าง เขาไม่เคยพูด เขาแค่นั่งเงียบๆ เฝ้ามองโลกภายนอกผ่านกระจก แอนนาแอบนำขนมปังกับไข่มาวางตรงหน้าเขาทุกเช้า ไม่มีคำพูด ไม่มีการตอบแทน มีเพียงรอยยิ้มเล็กๆจากเขา และหัวใจของเธอที่อบอุ่นขึ้นทุกครั้ง วันแล้ววันเล่า เธอเริ่มคุ้นเคยกับจังหวะของเขา แปดโมงสิบห้านาที เด็กชายจะเดินเข้ามา นั่งที่เดิม มองเธอ แล้วยิ้ม จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าสีเทาหนักอึ้ง ลมพัดแรงกว่าปกติ กลิ่นฝนโชยเข้ามาทางหน้าต่าง แอนนากำลังเช็ดโต๊ะ เมื่อเสียงวืดวืดแหวกอากาศดังขึ้น เสียงเหมือนใบพัด แรง ที่ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แก้วน้ำบนโต๊ะสั่น พื้นร้านเริ่มสั่นตาม ลูกค้าทุกคนชะงัก เงยหน้าขึ้น แอนนารีบวิ่งไปที่หน้าต่าง ฝุ่นฟุ้งไปทั่วลานจอดรถ จากหมอกสีเทา เฮลิคอปเตอร์สามลำลดระดับลงตรงหน้าร้าน คนในร้านเริ่มแตกตื่น บางคนวิ่งหนีออกทางหลังร้าน บางคนกรีดร้อง แอนนายืนแน่นิ่ง หัวใจเธอเต้นแรง เธอไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ทหารในชุดดำกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ อาวุธในมือพร้อมยิง หน้ากากปิดใบหน้า สัญลักษณ์แปลกๆบนแขนเสื้อ พวกเขาไม่ได้พูดอะไร แต่เดินตรงเข้ามาในร้าน แอนนาหายใจไม่ออก ลมหายใจเธอถี่และสั้น มือเธอสั่น ทุกก้าวของทหารทำให้พื้นไม้สะเทือน หัวหน้าทหารหยุดตรงกลางร้าน กวาดตามองรอบตัว แล้วหยุดที่โต๊ะมุมซ้ายสุด ที่นั่งว่าง เด็กชายยังไม่มา หัวหน้าทหารพูดเสียงทุ้ม คำพูดเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ อีกคนยื่นอุปกรณ์กลมๆสีเงินวางบนโต๊ะ มันส่งเสียง ติ๊กติ๊ก เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง แอนนารู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน หรือฝันร้าย ทหารหันมามองเธอ จ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ นานจนเธอแทบทรุด แล้วเขาถามคำถามเดียว เขาอยู่ที่ไหน เธอไม่รู้จะตอบยังไง หัวใจเต้นดังจนเธอได้ยินชัดในหูตัวเอง แสงไฟภายนอกเริ่มกระพริบ ฟ้าครึ้มลงอีก มีเสียงเหมือนบางอย่างกำลังจะระเบิด ทันใดนั้นประตูร้านเปิดออก เด็กชายเดินเข้ามา เงียบ ช้า มั่นคง ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ดวงตาของเขาส่องแสง ทหารทั้งหมดหยุดนิ่ง เหมือนถูกแช่แข็ง เด็กชายเดินผ่านแอนนา ไม่หันมามอง แต่หยุดอยู่ข้างโต๊ะของเขา อุปกรณ์บนโต๊ะหยุดส่งเสียง ทุกอย่างเงียบลง ไม่มีใครขยับ แม้แต่ลมหายใจก็แทบไม่ได้ยิน เด็กชายหันมามองแอนนา เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกกลัว เธอมองเห็นบางอย่างในดวงตาเขา ไม่ใช่ความไร้เดียงสา ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นบางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนเขาไม่ใช่มนุษย์ ประตูหลังร้านเปิดออกเอง โดยไม่มีใครแตะต้อง ลมพัดวูบเข้ามา แอนนารู้สึกเย็นเฉียบไปทั้งร่าง เด็กชายเดินไปทางประตูนั้น ทหารตามหลัง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ก่อนที่เขาจะก้าวพ้นกรอบประตู เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง คราวนี้เขายิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น ไม่เหมือนที่เคย มันเต็มไปด้วยความรู้มากเกินกว่าจะเป็นของเด็กคนหนึ่ง เหมือนเขาจำทุกอย่างได้ แม้แต่เรื่องที่ไม่ควรจำได้เลย แอนนาขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เธอชนเข้ากับเคาน์เตอร์ เสียงช้อนตกกระทบพื้นดังกังวาน รอยยิ้มของเด็กชายยังอยู่ แต่มันเปลี่ยนไป มันเหมือนรอยยิ้มของใครบางคนที่มองเห็นจุดจบของบางสิ่ง ทันทีที่เขาก้าวผ่านประตูหลัง ลมพัดแรงขึ้น หน้าต่างร้านสะเทือน ไฟทั้งร้านดับลงในพริบตา เสียงกรีดร้องของลูกค้าดังขึ้นอีกครั้ง เด็กชายและทหารหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง อากาศในร้านกลับมานิ่ง แต่ความรู้สึกไม่หายไป ความรู้สึกว่าบางอย่าง ผิดปกติ แอนนายังยืนนิ่ง มือเธอจับอกแน่น เหมือนหัวใจจะหลุดออกมา เธอเดินไปที่โต๊ะมุมซ้ายสุด จ้องมองอุปกรณ์สีเงินที่ยังวางอยู่ ตอนนี้มันเงียบ แต่ยังคงสว่าง แสงสีฟ้าจางๆกระพริบเบาๆ เธอไม่กล้าแตะมัน แต่เธอก็ไม่สามารถละสายตาได้ จู่ๆมันก็ฉายภาพขึ้นกลางอากาศ เหมือนโปรเจคเตอร์ ภาพนั้นคือเธอเอง ในมุมสูง เหมือนมาจากกล้องที่ติดเพดาน แต่เพดานร้านเธอไม่มีอะไรแบบนั้น ในภาพ เธอกำลังวางจานอาหารต่อหน้าเด็กชาย ในแต่ละวัน เธอเห็นตัวเองทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ในภาพสุดท้าย เธอกำลังยื่นช้อน และเด็กชาย ยกมือขึ้นรับ มือของเขา เต็มไปด้วยเส้นสีดำที่ไหลเคลื่อนไหวอยู่ภายใน แอนนาหายใจแรงขึ้น เธอไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อน แต่ในภาพมันชัดเจน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอ เธอปลุกเขาแล้ว เธอหันขวับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นเย็นเฉียบ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เธอมองกลับไปที่โต๊ะ อุปกรณ์สีเงินดับแสงลง ทันใดนั้น พื้นร้านเริ่มสั่นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ไฟเปิดขึ้น แต่เป็นสีแดง กระพริบช้าๆ เสียงเตือนดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเริ่มต้น ลูกค้าในร้านแตกตื่น ทุกคนวิ่งไปที่ประตูหน้า แต่ประตูล็อกแน่น ไม่มีใครเปิดได้ แอนนายืนอยู่คนเดียวตรงกลางร้าน ใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วจู่ๆ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากหลังร้าน หนึ่งเก้า สองเก้า ช้า หนักแน่น เธอหันไปมอง ในเงามืดหลังประตูนั้น มีใครบางคนกำลังเดินกลับเข้ามา แต่ไม่ใช่เด็กชายคนนั้นอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เดินออกมาจากเงามืด สูงกว่าเด็กชาย ร่างผอมแห้ง แต่ยาวเกินกว่าคนปกติ ผิวของมันซีด เหมือนถูกดูดสีออกจนหมด เส้นเลือดสีดำพาดผ่านตามลำตัว ดวงตาเรืองแสง ส่องประกายสีขาวนวล แต่ไร้รูม่านตา เสียงฝีเท้าของมันดังไปทั่วร้าน แต่ไม่มีใครกล้าขยับ ผู้คนยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง แอนนามองมัน มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ มันหยุดตรงหน้าเธอ ใกล้พอที่เธอได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นโลหะ เย็น เฉียบคม แทรกด้วยกลิ่นเน่าอ่อนๆที่ติดอยู่ในอากาศ หัวของมันเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังจดจำอะไรบางอย่าง และมันพูด เสียงของมันแผ่วเบา แต่ดังในหัวของเธอราวกับระเบิด ขอบคุณที่เลี้ยงข้าในวันที่ข้าอ่อนแอ แอนนาขยับถอยหนึ่งก้าว แต่เท้าของเธอเหมือนติดกับพื้น เธออยากจะกรีดร้อง แต่เสียงติดค้างอยู่ในลำคอ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่กลัว มันยื่นมือออกมา นิ้วยาวเรียวเคลื่อนไหวเหมือนเถาวัลย์มีชีวิต ปลายนิ้วแตะเบาๆที่หน้าผากเธอ ทันใดนั้น ภาพหลายพันภาพพุ่งเข้ามาในหัวเธอ ภาพของดวงดาวที่ลุกไหม้ เมืองที่พังทลาย ผู้คนที่หลบหนี เสียงกรีดร้องของทั้งจักรวาล เธอเห็นภาพของเด็กชาย ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ แต่เขาไม่ร้องไห้ เขาแค่เดิน ช้าช้าท่ามกลางความตาย แล้วทุกอย่างก็ดับลง แอนนาทรุดลงกับพื้น เธอหอบหายใจ มือสั่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว สิ่งมีชีวิตนั้นยังคงยืนอยู่ มองเธอ แล้วมันพูดอีกครั้ง เธอทำให้ข้ารู้จักความเมตตา เสียงมันสั่นไหว เหมือนความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังตื่นขึ้น จากนั้น มันหันไปมองรอบร้าน ผู้คนยังคงนิ่ง เหมือนรูปปั้นไร้วิญญาณ มันกางแขนออก ช้าช้าลำแสงสีดำพุ่งออกจากร่าง ทุกอย่างสั่นสะเทือนอีกครั้ง เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วแสงไฟทั้งหมดก็ดับลงอีกครั้ง เงามืดกลืนทุกอย่างไว้ รวมถึงเสียงหายใจของเธอเอง ภายในความมืดสนิท เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายลมหายใจ ยาว หนัก เหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดมหึลากำลังตื่น แล้วก็มีเสียงกระซิบ หลายเสียง ซ้อนทับกัน พูดภาษาที่เธอฟังไม่ออก เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัว ดังกว่าความคิดของเธอเอง แอนนาเอามือกุมหู แต่เสียงยังคงอยู่ มันไม่ได้ผ่านทางหู แต่มาจากข้างใน เสียงทั้งหมดหยุดพร้อมกัน จากนั้นมีแสงริบหรี่ สีน้ำเงินอ่อนๆลอยอยู่เหนือโต๊ะมุมซ้ายสุด มันคืออุปกรณ์สีเงินที่เธอเคยเห็น ตอนนี้มันเปิดขึ้นอีกครั้ง แสดงภาพใหม่ ภาพในครั้งนี้คือตัวเธอ แต่ไม่ใช่ในตอนนี้ ไม่ใช่ที่ร้านอาหาร เธอกำลังยืนอยู่ในที่ที่ไม่รู้จัก พื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีท้องฟ้า ไม่มีพื้นดิน มีเพียงหมอกที่ลอยไปมา กับเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัว ภาพซูมเข้าหาใบหน้าเธอ ช้าช้า ดวงตาเธอแดงก่ำ เหมือนร้องไห้ไม่หยุด จากนั้น ภาพเปลี่ยนไปอีกครั้ง เธอเห็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง สีเทา แตกเป็นชิ้นๆลอยอยู่ในอวกาศ ตรงกลางของดาวที่แตก มีบางอย่างกำลังฟักตัว รูปร่างของมันคล้ายเด็กชาย แต่ดวงตาทั้งสองเป็นสีดำสนิท ภาพนั้นทำให้เธอหายใจไม่ออก ราวกับสิ่งที่เธอกำลังเห็น เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบ ทันใดนั้น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มีเพียงคำเดียวที่เธอฟังออก เธอ เธอสะดุ้ง ตื่นจากภาพตรงหน้า ทุกอย่างดับลง ไฟในร้านเปิดขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีใครเหลืออยู่ ลูกค้า ทหาร แม้แต่รอยเท้า ทุกอย่างหายไป ร้านเงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แอนนาหันมองรอบตัว มือเธอยังสั่น เธอยังรู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบตรงหน้าผาก เธอเดินช้าๆไปที่กระจกหน้าร้าน มองออกไปข้างนอก ท้องฟ้า ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ท้องฟ้าด้านนอก เปลี่ยนเป็นเฉดสีที่ไม่มีชื่อ ม่วงเจือเทา แทรกด้วยริ้วแสงทองที่พาดผ่านเหมือนรอยแผล เมืองทั้งเมืองเงียบงัน ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงนก เหมือนเวลาหยุดเดิน แอนนายืนอยู่หน้ากระจก หัวใจยังเต้นช้าแต่หนักแน่น เธอรู้ว่าเธอกลับไปไม่ได้อีกแล้ว ไม่ใช่ในแบบที่เคยเป็น เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศเปลี่ยนไป มีกลิ่นของอะไรใหม่ ไม่ใช่กลิ่นควันไม่ใช่กลิ่นดิน แต่บางอย่างที่เธอไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในชีวิต เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอมองเห็นสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยสังเกต กระจกหน้าร้าน สะท้อนเงาของเธอ แต่ไม่ใช่เธอคนเดิม ตาของเธอ ส่องแสงสีขาวจางๆและริมฝีปากเธอ กำลังขยับ พูดบางคำแม้เธอจะไม่ได้ออกเสียง ฉันจำได้แล้ว ความเงียบยังคงปกคลุม แต่ในความเงียบนั้น บางอย่างกำลังเริ่มต้น เธอหันกลับ มองร้านอาหารที่เคยคุ้นตา โต๊ะ เก้าอี้ กลิ่นกาแฟที่ยังอวนอยู่ ทั้งหมดดูเหมือนฉากละครที่กำลังจะปิดม่าน เธอเดินไปหยุดตรงโต๊ะมุมซ้ายสุด หย่อนตัวนั่งลง เงยหน้ามองท้องฟ้าผ่านกระจก ตอนนั้นเอง ที่เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง เธอไม่หันไปมอง เพียงแต่พูดเบาๆเธอกลับมาแล้วสินะ ไม่มีคำตอบ มีเพียงมือเล็กๆที่วางลงบนโต๊ะตรงข้ามเธอ เด็กชายคนนั้นนั่งอยู่ตรงข้าม ดวงตายังเงียบงัน แต่ในแววตานั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป แอนนายิ้ม ไม่ใช่เพราะความดีใจ แต่เพราะความเข้าใจ พวกเขานั่งเงียบๆด้วยกัน ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนไป สองเงาเล็กๆกลางร้านอาหารที่ไร้ผู้คน ภายใต้ท้องฟ้าที่ไม่ใช่ของเดิมอีกต่อไป และเมื่อเวลาค่อยๆไหลกลับเข้ามา เสียงนาฬิกาบนผนังเริ่มเดินอีกครั้ง แอนนา รู้ว่าเธอกำลังจะเริ่มบทใหม่ ในโลกที่ไม่มีใครเหมือนเดิม แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เธอพร้อมแล้ว ที่จะจำทุกอย่าง